วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV จากสภาพปัจจุบัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม มีโรงเรียนขนาดเล็กคิดเป็นร้อยละ หกสิบแปด ของพื้นที่ และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจึงตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในการแก้ปัญหาการขาดแคลนครู ครูสอนไม่ตรงวิชาเอก และเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน ปัจจุบันมีโรงเรียนขนาดเล็กที่ใช้ DLTV ในการจัดการเรียนการสอน เก้าสิบห้า แห่ง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสี่ ของโรงเรียนขนาดเล็ก และทุกโรงเรียนมีข้อจำกัดด้านบุคลากรและการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจึงบริหารจัดการ DLTV เพื่อการเรียนการสอน ด้วยกระบวนการ ChANGE Model เป็นกรอบแนวคิดหลักในการดำเนินงาน และมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศดังนี้ ด้านการวางแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาคุณภาพ DLTV มีการวิเคราะห์สภาพโรงเรียนในสังกัด ในด้านอุปกรณ์ ด้านการบริหารจัดการ และด้านบทบาทของครูปลายทางเป็นประจำทุกปีกำหนดเป้าหมาย โครงการกิจกรรมในแผนปฏิบัติการประจำปี และกำหนดแผนการขับเคลื่อนการดำเนินงาน มีระบบข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องครบถ้วนเป็นปัจจุบัน และทุกโรงเรียนสามารถเข้าปรับปรุงข้อมูลผ่านระบบได้ มีการวางแผนบริหารทรัพยากรด้านอุปกรณ์และเทคโนโลยี ที่ครอบคลุมทุกโรงเรียน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้กับบุคลากรที่บรรจุใหม่ และไม่เคยได้รับการพัฒนาความรู้ และทักษะการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมมีแผนการติดตามประเมินผลด้านการจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการ สื่อและอุปกรณ์ โดยศึกษานิเทศ ร่วมกับกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ด้านการดำเนินงานการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในการบริหารจัดการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ใช้แผนเป็นเครื่องมือ และนำนวัตกรรม การบริหารจัดการ DLTV เพื่อการเรียนการสอน ด้วยกระบวนการ ChANGE Model มาขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประกอบด้วยการดำเนินการ ห้า ขั้นตอนดังนี้ เช็ค การศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการ Awareness การสร้างความตระหนักรู้ Navigation การกำหนดเป้าหมายและวิธีการดำเนินงาน Go to Go การก้าวเดินไปสู่เป้าหมาย Evaluation การประเมินผล มีการส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมของโรงเรียนและห้องเรียนที่มีความปลอดภัย มีสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่พร้อมสำหรับการจัดการเรียนรู้เหมาะสมเพียงพอ มีการพัฒนาระบบและอุปกรณ์รับสัญญาณทางไกลที่มีประสิทธิภาพ มีกระบวนการบริหารจัดการที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้โดยใช้ DLTV พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ส่งเสริมการสร้างความตระหนัก ความรู้ ความเข้าใจในบทบาทของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการติดตามประเมินผลการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโรงเรียนด้วยรูปแบบต่างๆ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ห้า ด้าน ผ่านโครงการนิเทศการศึกษาเพื่อเร่งรัดการยกระดับคุณภาพการศึกษา และกิจกรรมพัฒนาเด็กไทยคุณภาพด้วย DLTV โดยแจ้งแนวทางพัฒนานักเรียนในการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ให้มีคุณภาพ ห้า ด้าน และติดตามประเมินผล สร้างความตระหนัก ความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของภาคีเครือข่ายกับโรงเรียนด้วยการประสานส่งเสริมสนับสนุน อำนวยความสะดวกการทำงานของภาคีเครือข่าย และธำรงรักษาภาคีเครือข่ายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียน ส่งเสริมโรงเรียนใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น ตามความต้องการของผู้เรียน ส่งเสริมให้โรงเรียนพัฒนานวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ และนำผลการวิจัยมาพัฒนาปรับปรุงคุณภาพมีการเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้บริหารสถานศึกษา ครูบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมวัฒนธรรมการทำงานที่เป็นทีม ส่งเสริมให้บุคลากรในองค์กร มีทัศนคติที่ดีต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โรงเรียนเผยแพร่รูปแบบกระบวนการบริหารจัดการที่ใช้ในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา DLTV ผ่านช่องทางที่หลากหลายและเข้าร่วมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่สูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลที่เกิดจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม มีผลที่เกิดกับนักเรียนดังนี้ นักเรียนชั้นป หนึ่ง มีคะแนน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แปดสิบห้าจุดศูนย์สอง สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามจุดแปดศูนย์ คะแนน และมีนักเรียนได้คะแนนเต็มร้อย เจ็ดสิบสี่ รายนักเรียนชั้นป สาม มีคะแนน เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ดสิบสามจุดสามเจ็ด สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้าจุดศูนย์สี่ คะแนน และมีนักเรียนได้คะแนนเต็มร้อย สี่สิบสาม ราย นักเรียนชั้นป หก มีคะแนน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามจุดสี่หก คะแนนและเด็กชายทิติรัตน์ศรีแสง นักเรียนชั้นป หก โรงเรียนบ้านยางสินชัยหนองหาด ได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์จนจบปริญญาตรี ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ นายสลักศรีสารศาสตร์บัญชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขื่อนเขื่อนศึกษาคาร ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ด ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สิบสอง ชนะเลิศเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม มีครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบก Awards ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สิบสอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่ นางสาวณัฐกัญญพัฒน์ศรีสุวรรณ ครูโรงเรียนบ้านแก้งขิงแคง ได้รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม ว่าที่ร้อยตรีวิวัฒน์ค่ามาก ครูโรงเรียนบ้านเขื่อนเขื่อนศึกษาคาร ได้รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานช่วยเหลือดูแลนักเรียนระดับปฐมวัย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับก่อนประถมศึกษา ด้านวิชาการ รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ นางพิมพิสาผลสว่าง ศึกษานิเทศ และนายลิขิตกาลีพล ครูโรงเรียนบ้านสำโรงหัวนาโนนจันหอม มีสถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลโรงเรียนต้นแบบ การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ โรงเรียน โรงเรียนผ่านการประเมินรับตาพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบสี่ โรงเรียน และผ่านการประเมินรับตาพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบ โรงเรียน หลายโรงเรียนขนาดเล็กที่จัดการเรียนการสอนด้วย DLTV ได้คะแนน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ จำนวน ยี่สิบเก้า โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้รับรางวัลดังนี้โล่รางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผลการประเมินการบริหารจัดการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามนโยบายและจุดเน้น นโยบายระยะเร่งด่วน และตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับคุณภาพดีเยี่ยมเกียรติบัตรรางวัลการบริหารจัดการองค์กร และผลการปฏิบัติงานที่ประสบความสำเร็จ ระดับยอดเยี่ยม ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจัยแห่งความสำเร็จ จากการดำเนินงานการบริหารจัดการ DLTV เพื่อการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ Change Model เพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนพบว่า ความสำเร็จเกิดจากการบูรณาการเชิงระบบ ทั้งด้านนโยบาย การบริหารจัดการ การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย และความพร้อมของครูผู้สอน และผู้เรียน ดังนี้ผู้บริหารสถานศึกษาต้องมีภาวะผู้นำ มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับการใช้ DLTV เพื่อการเรียนรู้ สนับสนุนและผลักดันนโยบายอย่างต่อเนื่อง บริหารจัดการทรัพยากรทั้งคน งบประมาณ และเวลาได้อย่างเหมาะสม ครูผู้สอนมีความพร้อม มีทัศนคติที่ดี และเปิดรับการใช้เทคโนโลยีการสอนผ่าน DLTV สามารถจัดการเรียนรู้ เสริมเพิ่มเติมให้เหมาะสมกับนักเรียนในแต่ละกลุ่ม มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมการสอน สถานศึกษาจัดโครงสร้างพื้นฐานและอุปกรณ์ให้ครบถ้วนเช่นโทรทัศน์ กล่องรับสัญญาณ อินเทอร์เน็ตสำรอง มีการดูแลและบำรุงรักษาเครื่องมืออย่างสม่ำเสมอ มีระบบไฟฟ้าที่เพียงพอ ชุมชนและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการสนับสนุนเช่น ช่วยดูแลอุปกรณ์ หรือร่วมกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ ผู้ปกครองเข้าใจบทบาทของ DLTV และสนับสนุนบุตรหลานในการเรียนรู้ที่บ้านศึกษานิเทศ ผู้บริหารสถานศึกษาและครู มีการนิเทศติดตามและประเมินผล มีการติดตามการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีระบบการประเมินนักเรียนเป็นรายบุคคล และปรับแผนการสอนตามผลที่ได้ ใช้ผลในการพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการสอนอย่างต่อเนื่องโรงเรียนปรับใช้ DLTV ให้สอดคล้องกับบริบทของตนเอง ให้เหมาะสมกับจำนวนครู จำนวนนักเรียน และในระดับชั้น จะต้องจัดเวลาเรียนที่เหมาะสม ไม่ยึดติดกับตารางเรียนการถ่ายทอดสดจนเกินไป เสริมกิจกรรมที่สอดคล้องกับท้องถิ่นและวัฒนธรรมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มีการอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้ DLTV อย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครู และมีระบบการแจ้งซ่อมบำรุงที่สะดวก สามารถซ่อมบำรุงได้ทันเวลาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม จะยังคงมุ่งมั่นสานต่อแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เพื่อให้ทุกโรงเรียนคือโอกาส ทุกห้องเรียนคือความหวังของนักเรียน ให้เด็กสารคาม สาม ได้เรียน เรียนดี มีความสุข